สวัสดีครับ ผมนายพินิจ บุญธรรม นักศึกษาทันตสาธารณสุขชั้นปีที่2วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยครับ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยเพื่อการพัฒนาการเรียนการสอนโดยทั่วไปนะครับ แบ่งเป็น2ประเภทครับ 1. เครื่องมือที่ใช้ในการทดลองสำหรับการวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ การ สอนเครื่องมือประเภทนี้เป็นนวัตกรรมสำหรับพัฒนาตัวแปรตาม หรือเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการ จัดกระทำเพื่อพัฒนาตัวแปรตาม 2. เครื่องมือที่ใช้ในการรวบรวมข้อมูลสำหรับการวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนเครื่องมือประเภทนี้เป็นเครื่องมือวัดตัวแปรตามครับ เครื่องมือที่ใช้ในการรวบรวมข้อมูล เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลการวิจัยมีหลายประเภท อาจเป็นเครื่องมือวิจัยที่ผู้วิจัยสร้างขึ้นมาใหม่ หรือดัดแปลงเครื่องมือของผู้อื่น ที่ศึกษาวิจัยในเรื่องที่คล้ายๆกัน หรืออาจจะใช้เครื่องมือที่มีผู้อื่นสร้างไว้แล้วทั้งหมด เลยก็ได้ตัวอย่างเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลการวิจัยเช่น แบบทดสอบ แบบสังเกต พฤติกรรม แบบสัมภาษณ์ แบบตรวจสอบรายการ แบบสอบถาม แบบบันทึกข้อมูล แบบสำรวจ เป็นต้นครับ การเลือกใช้เครื่องมือเก็บรวบรวมข้อมูลการวิจัย การเลือกใช้เครื่องมือเก็บรวบรวมข้อมูลการวิจัยเริ่มจากการ พิจารณาชนิดของข้อมูล จากนั้นเลือกวิธีการและเครื่องมือเก็บรวบรวมข้อมูลที่ เหมาะสมกับลักษณะของข้อมูล ชนิดของข้อมูลแบ่งเป็น 4 กลุ่ม มีวิธีการและเครื่องมือเก็บรวบรวมข้อมูลสรุปได้ดังตาราง 1 ตาราง 1 ชนิดของข้อมูล วิธีการและเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล ชนิดของข้อมูล 1. ด้านความรู้ความสามารถ วิธีการ 1. การทดสอบเชิงทฤษฎี 2. การทดสอบเชิงปฏิบัติ 3. การประเมิน ขออภัยครับ 3. การประเมินทักษะ 4. การประเมินผลงาน เครื่องมือนะครับ 1. แบบทดสอบภาคทฤษฎี 2. แบบทดสอบภาคปฏิบัติ 3. แบบประเมินทักษะ 4. แบบประเมินผลงาน ชนิดของข้อมูล 2. ด้านความรู้สึกความคิดเห็นเจตนคติ วิธีการ 1. การสะท้อนความรู้สึกความคิดเห็น 2. การวัดเจตนคติ 3. การประเมินค่า 4. การสังเกต เครื่องมือ 1. แบบสอบถาม 2. แบบวัดเจตนคติ 3. มาตรประมาณค่า 4. แบบบันทึกการสังเกต 5. แบบสำรวจรายการ ชนิดของข้อมูล 3. ด้านพฤติกรรม วิธีการ 1. การสังเกตการณ์ 2. การตรวจสอบประวัติ 3. การสอบถาม การสัมภาษณ์ผู้ที่เกี่ยวข้อง เครื่องมือ 1. แบบบันทึกการสังเกต แบบสำรวจรายการ 2. แบบบันทึกข้อมูล 3. แบบสอบถาม แบบบันทึกการสัมภาษณ์ ชนิดของข้อมูล 4. ด้านปฏิสัมพันธ์ วิธีการ 1. เทคนิคสังคมมิติ 2. การสังเกต เครื่องมือ 1. แบบวัดเจตนคติ แบบสอบถามความต้องการ 2. แบบบันทึกการสังเกต แบบตรวจสอบรายการ การเขียนเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย การเขียนเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยจะต้องระบุรายละเอียด 2 ส่วนคือ 1. รายละเอียดของเครื่องมือ คือ ระบุประเภท ลักษณะ ส่วนประกอบ รวมทั้งอาจอ้างอิงถึงแนวคิดหรือทฤษฎีตามลักษณะเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย 2. วิธีการสร้างและหาคุณภาพของเครื่องมือ เป็นการระบุขั้นตอนการสร้างและวิธีการหาคุณภาพของเครื่องมืออย่างละเอียด การเขียนรายละเอียดของเครื่องมือ 1. ระบุว่าเครื่องมือ ขออภัยครับ 1. ระบุว่างานวิจัยนี้ใช้เครื่องมือวิจัยจำนวนเท่าไหร่อะไรบ้าง 2. งานวิจัยบางเรื่องใช้เครื่องมือการวิจัยมากกว่า 1 หมวด เช่น เครื่องมือที่ใช้ในการทดลอง และเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล และแต่ละหมวดอาจมีมากกว่า 1 รายการ ให้จำแนกหมวดหมู่ระบุทุกรายการ 3. เครื่องมือแต่ละรายการให้เขียนระบุประเภท ลักษณะ และองค์ประกอบครบถ้วน 4. บางสถาบันการศึกษาให้เขียนตัวอย่างเครื่องมือในหัวข้อเรื่องที่ใช้ในการวิจัยของรายงานวิทยานิพนธ์ด้วย 5. ระบุจำนวนองค์ประกอบลักษณะและตัวอย่างเครื่องมือที่ใช้จริง ซึ่งอาจจะไม่เหมือนหรือปรับปรุงจากโครงร่างหรือเค้าโครงการวิจัย ขั้นตอนการสร้างเครื่องมือวิจัยโดยทั่วไป เครื่องมือในการวิจัยโดยทั่วไปมีขั้นตอนการสร้างดังนี้ 1. การศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องที่วิจัย 2. กำหนดเครื่องมือที่รวบรวมข้อมูลที่ว่าควรเป็นเครื่องมือประเภทใด 3. ศึกษาวิธีการสร้างเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย โดยศึกษาจากตารางเอกสารและวิจัยงานที่เกี่ยวข้องกับวิจัย 4. กำหนดวัตถุประสงค์ของการสร้างเครื่องมือดังกล่าว 5. ระบุเนื้อหาและประเด็นหลักที่มีความครอบคลุมวัตถุประสงค์ของการวิจัย 6. สร้างเครื่องมือตามประเด็นและเนื้อหาในข้อ 5 7. นำเครื่องมือที่สร้างขึ้นให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบความตรงเชิงเนื้อหา 8. ปรับปรุงเครื่องมือตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญ 9. จัดทำเครื่องมือให้สมบูรณ์ เช่น ถ้าหากเป็นแบบสอบถามก็ควรจัดพิมพ์ให้ถูกต้องตามลักษณะของแบบสอบถาม ให้มีลักษณะสมบูรณ์ สามารถที่จะนำไปใช้ได้เลย 10. ทดลองใช้เครื่องมือดังกล่าว โดยการนำเครื่องมือใช้กับกลุ่มตัวอย่างที่ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายที่จะศึกษาในการวิจัย เพื่อนำผลการทดสอบใช้มาตรวจสอบหาคุณภาพ เช่น ค่าความยากง่าย ค่า นำแจกแจงและความตรงและความเที่ยงของเครื่องมือ 11 นำผลที่ได้จากข้อ 10 มาเป็นแนวทางในการปรับปรุงเครื่องมือในความเหมาะสมยิ่งขึ้น หากเป็นไปได้ก็ควรที่จะให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง จะได้นำไปให้เครื่องมือที่มีคุณภาพ 12 จัดพิมพ์เครื่องมือวิจัยสมบูรณ์พร้อมทั้งจัด ทำคู่มือการใช้ ดังกล่าวด้วย เทคนิคการเขียนขั้นต่อจากการสร้างและหาคุณภาพเครื่องมือการวิจัย 1 เขียนขั้นตอนการสร้างและหาคุณภาพของเครื่องมือวิจัย แยกตามประเภทของเครื่องมือ 2 แต่ละประเภทเขียนขั้นตอนการสร้างและหาคุณภาพเครื่องมือเป็นข้อๆแยกกันหรือหลอมกันไปก็ได้ 3 ทุกเครื่องมือให้เริ่มจากการ ศึกษาเอกสารงานวิจัยและตัวอย่างเครื่องมือ 4 แต่ละขั้นตอนเขียนอธิบายกระบวนการสร้างหรือหาคุณภาพอย่างละเอียด 5 เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนควรใส่ตัวอย่างเครื่องมือไว้ด้วย 6 ขั้นตอนการหาคุณภาพโดยการตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญให้เขียนว่าตรวจสอบอะไรโดยใครและทำอย่างไรพร้อมระบุเครื่องมือที่ใช้ในการตรวจสอบสำหรับรายชื่อ และคุณสมบัติที่แสดงถึงความเชี่ยวชาญของผู้เชี่ยวชาญอาจ ผนวกไว้ในขั้นตอนหรือแยกไว้ใน ภาคผนวก แล้วแต่ความนิยมหรือข้อกำหนดของสถาบันการศึกษา กรณีแยกให้วงเล็บระบุ รายชื่อผู้เชี่ยวชาญอยู่ในภาคผนวกสำหรับเค้าโครงการวิจัยหรือวิทยานิพนธ์อาจ จะยังไม่ระบุชื่อระบุเพียงคุณสมบัติของผู้เชี่ยวชาญ 7 การหาคุณภาพโดยการ กระบวนการทางสถิติให้ระบุวิธีการสถิติที่ใช้วิธีวิเคราะห์ และผลการวิเคราะห์ที่แสดงถึง คุณภาพของเครื่องมือสำหรับรายละเอียดการวิเคราะห์ใส่ไว้ในภาคผนวก การเขียนตรงนี้มีความแตกต่างกันระหว่างเค้าโครงกับรายงานวิจัย กรณีเค้าโครงวิจัยไม่ได้ดำเนินการ จะยังไม่มีผลการวิเคราะห์คุณภาพ ให้เขียนเพียงระบุว่าให้จะหาคุณภาพอย่างไร ดังนั้น การนำเค้าโครงมาเป็น รายงานจึงจะต้องเพิ่มผลการวิเคราะห์ตรงจุดนี้เข้าไปด้วย เพื่อความชัดเจนควรเขียนเป็นแผนภูมิแสดงขั้นตอนการสร้างและหาคุณภาพประกอบ ตัวอย่างการเขียนเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย ชื่อเรื่อง การพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โดยการจัดเรียนรู้โปรแกรมทักษะชีวิตสำหรับเยาวชน เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย 1 ประเภทเครื่องมือ เครื่องมือที่ใช้ในการทดลองคือโปรแกรมทักษะชีวิตสำหรับเยาวชน เครื่องมือที่ใช้ในการรวบรวมข้อมูลประกอบด้วย แบบวัดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ด้านความรับผิดชอบ แบบวัดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ด้านความฉลาดทางอารมณ์ แบบวัดความพึงพอใจของผู้เรียน การสร้างและหาคุณภาพเครื่องมือ โปรแกรมทักษะชีวิตสำหรับเยาวชน โปรแกรมทักษะชีวิตสำหรับเยาวชน พัฒนามาจากหลักสูตรทักษะชีวิตสำหรับเยาวชนตามโครงการไลออนเควส เนื่องจากเป็นหลักสูตรนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาบริษัทของหลักสูตรบางส่วนที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมกรณีตัวอย่างจึงเหมาะสำหรับเยาวชนในประเทศตะวันตก ผู้วิจัยจึงได้นำมาพัฒนาให้เหมาะสมกับเยาวชนไทย โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. ศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับทักษะชีวิต 2. วิเคราะห์กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2544 เพื่อกำหนดสาระการเรียนรู้ และผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง 3. ออกแบบการจัดการเรียนรู้และพัฒนาโปรแกรมทักษะชีวิตสำหรับเยาวชนดังนี้ ปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกับวัฒนธรรมไทย เช่น ชื่อบุคคลในกรณีตัวอย่างเป็นชื่อของชาวอเมริกัน ปรับเปลี่ยนชื่อไทย เช่น จิมมี่ เปลี่ยนเป็นวิชัย การรับประทานสปาเกตตี้เป็นอาหารกลางวันในโรงเรียน เปลี่ยนเป็นก๋วยเตี๋ยวราดหน้า การเล่นกีฬาซอฟต์บอล เปลี่ยนเป็นการเล่นกีฬาฟุตบอล 3.2 ปรับเปลี่ยนโครงสร้างจากบทที่ 1 ย่างเข้าสู่วัยรุ่น บทที่ 2 การสร้างความมั่นใจในตนเองและทักษะการสื่อสาร บทที่ 3 การจัดการกับอารมณ์ นำมาวิเคราะห์มาสังเคราะห์ให้เป็นหน่วยการเรียนรู้เพื่อให้สอดคล้องและสัมพันธ์กับการจัดทำหลักสูตรศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2544 ดังนี้ หน่วยที่ 1 รู้จักการฉันและเธอ หน่วยที่ 2 วัยรุ่นไม่วุ่นวาย หน่วยที่ 3 รับผิดรับชอบ หน่วยที่ 4 อารมณ์สำคัญไฉน หน่วยที่ 5 ฉลาดคิด 4. จัดทำแผนการเรียนรู้ 5. นำแผนการเรียนรู้รู้จักโปรแกรมทักษะชีวิตสำหรับเยาวชนที่พัฒนาแล้วให้คณะกรรมการที่ปรึกษาตรวจสอบและนำมาปรับปรุงแก้ไขตามคำแนะนำ 6. ให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบความเหมาะสมความตรงตามเนื้อหาและนำไปปรับปรุงแก้ไขตามคำแนะนำก่อนไปใช้ ผู้เชี่ยวชาญควรตรวจสอบแผนการจัดเรียนรู้ตามโปรแกรมทักษะชีวิตสำหรับเยาวชนประกอบด้วย 1. นางประภาศรี ฉายาสูตร ศึกษานิเทศ 9 สำนักศึกษากรุงเทพมหานคร วิทยาการหลักสูตรทักษะชีวิตสำหรับเยาวชนประจำประเทศไทย 2. นางปิยธิดา เกษมสุวรรณ ศึกษานิเทศ 8 สำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร วิทยาการหลักสูตร ชีวิตสำหรับเยาวชนประจำประเทศไทย 3. นางทิติรัตน์ กันทพิทักษ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเวฬุวนาราม ฝ่ายมัธยมศึกษาเขตดอนเมือง กรุงเทพมหานคร 7. นำแผนการวิจัยเรียนรู้ตามโปรแกรมทักษะชีวิตสำหรับเยาวชนไปทดลองใช้กับนักเรียน ขั้นตอน การพัฒนาโปรแกรมทักษะชีวิตสำหรับเยาวชนแสดงเป็นภาพดังนี้นะครับ 2.2 ครับ แบบวัดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ด้านความรับผิดชอบ เป็นแบบวัดที่ผู้วิจัยสร้างขึ้นเพื่อใช้วัดความรับผิดชอบของนักเรียน 4 ด้าน คือ ความรับผิดชอบต่อด้านตนเอง 15 ข้อ ด้านความรับผิดชอบต่อครอบครัว 15 ข้อ ด้านความรับผิดชอบต่อเพื่อน 15 ข้อ และ ด้านความรับผิดชอบต่อโรงเรียน 15 ข้อ รวมเป็น 60 ข้อ แบบวัดที่ใช้มาตราส่วนประมาณค่า 5 ระดับ โดยมีเกณฑ์การให้คะแนนอยู่ 2 ลักษณะคือ ข้อความเชิงนิมานหรือบวก ข้อความเชิงนิเสธหรือทางลบนะครับ ดังนี้นะครับ ข้อความเชิงนิมานหรือบวกจะให้คะแนนเป็นดังนี้นะครับ บ่อยที่สุด 5 คะแนนครับ บ่อยมาก 4 คะแนน ปานกลาง 3 คะแนน นานๆครั้ง 2 คะแนน ไม่ทำเลย 1 คะแนน ข้อความเชิงนิเสธหรือทางลบ คะแนนจะเป็นดังนี้นะครับ บ่อยที่สุด 1 คะแนน บ่อยมาก 2 คะแนน ปานกลาง 3 คะแนน นานๆครั้ง 4 คะแนน ไม่ทำเลย 5 คะแนนครับ ผู้วิจัยได้ดำเนินการสร้างแบบวัดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ด้านความรับผิดชอบตามขั้นตอนดังนี้ 1. ศึกษาแบบสอบถาม แบบวัด และแบบประเมินจากเอกสารและงานวิจัยต่างๆ เพื่อใช้เป็นแนวทางการ สร้างแบบประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ด้านความรับผิดชอบ กำหนดประเภทความรับผิดชอบโดยจำแนกออกเป็น 4 ด้านคือ ความรับผิดชอบต่อตนเอง ความรับผิดชอบต่อครอบครัว ความรับผิดชอบต่อเพื่อน และความรับผิดชอบต่อโรงเรียน 3. สร้างแบบวัดความรับผิดชอบให้มีเนื้อหาและโครงสร้างครอบคลุมนิยามของความรับผิดชอบทั้ง 4 ด้าน ด้านละ 15 ข้อ รวม 60 ข้อ 4. นำแบบวัดความรับผิดชอบทั้ง 60 ข้อเสนอคณะกรรมการที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์พิจารณาตรวจสอบและปรับปรุงแก้ไขตามคำแนะนำ ข้อเสนอ กรรมการที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ตรวจสอบและปรับปรุงแก้ไข ตามคำแนะนำ 5 นะครับนำแบบที่วัดได้ไปปรับปรุงแก้ไขแล้วเสนอผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบ ตรงความตรงเชิงโครงสร้าง ของแบบวัดพฤติกรรม ความรับผิดชอบทั้ง 4 ด้าน โดยพิจารณาความสอดคล้องระหว่างรายการพฤติกรรมแต่ละข้อกับนิยาม โดยใช้กฎเกณฑ์การประเมินดังนี้ครับ ให้คะแนนบวก1เมื่อไม่แน่ใจว่าข้อนั้นวัดได้ตรงตามนิยาม ให้คะแนน0เมื่อแน่ใจว่าข้อนั้นวัดได้ตรงตามนิยาม ให้คะแนนลบ1เมื่อแน่ใจว่าข้อนั้นไม่ตรงนิยาม 6 คัดเลือกข้อคำถามที่มี IOC ตั้งแต่ 0.5 ขึ้นไปนำมาวัดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ส่วนที่ข้อที่มี OIC ต่ำกว่า 0.5 นำไปปรับปรุงตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญและ ให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง 7 นำแบบวัดที่ปรับปรุงแก้ไขแล้วไปทดสอบโดยใช้นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 35 คนที่ไม่ใช่กลุ่มตัวอย่างและนำมาวิเคราะห์หาความเที่ยงโดยใช้สูตรสัมประสิทธิ์อัลฟาได้ค่าความเที่ยง 0.89 ขั้นตอนการสร้างแบบ วัดความรับผิดชอบแสดงดังภาพนี้เลยนะครับ 2.3 แบบวัดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ด้านความฉลาดทางอารมณ์ ผู้วิจัยใช้แบบวัดความฉลาดทางอารมณ์สำหรับวัยรุ่นอายุ 12-17 ปี ของกรมสุขภาพจิตมี 52 ข้อมีความเที่ยง .85 จำแนกความฉลาดทางอารมณ์ 3 ด้าน 1. ด้านดีประกอบด้วยด้านย่อยคือควบคุมตนเองเห็นใจผู้อื่นและรับผิดชอบมีคำถาม 18 ข้อ มีความเที่ยง .75 ด้านเก่งประกอบด้วยด้านย่อยคือมีแรงจูงใจตัดสินใจและแก้ปัญหามีสัมพันธภาพมีคำถาม 18 ข้อ มีความเที่ยง .67 ด้านสุขประกอบด้วยด้านย่อยคือภูมิใจตัวเองพอใจชีวิตและสุขสงบทางใจมีคำถาม มีความเที่ยง .81 แบบวัดความฉลาดทางอารมณ์ทั้ง 52 ข้อ เป็นแบบวัดที่ใช้มาตราส่วนประมาณค่า 4 ระดับ ซึ่งมีเกณฑ์การให้คะแนนลักษณะคือข้อความเชิงนิมานหรือทางบวก และข้อความเชิงนิเสธหรือทางลบ ข้อความเชิงนิมานหรือบวกคะแนนจะเป็นดังนี้ ตอบไม่จริงให้ 1 คะแนน ตอบจริงบางครั้งให้ 2 คะแนน ตอบค่อนข้างจริง 3 คะแนน ตอบจริงมาก 4 คะแนน ข้อความเชิงนิเสธหรือทางลบ คะแนนที่จะได้เป็นดังนี้ ตอบไม่จริง 4 คะแนน ตอบจริงบางครั้ง 3 คะแนน ตอบค่อนข้างจริง 2 คะแนน ตอบจริงมาก 1 คะแนน 2.4 แบบวัดความพึงพอใจของผู้เรียนต่อการเรียนรู้ตามโปรแกรมทักษะชีวิตสำหรับเยาวชน ใช้แนวคิดตามทฤษฎีลำดับขั้นตอนของมัสโลว์และทฤษฎีความต้องการของอาโดฟอร์โดยแบ่งเป็นวัดโดยขออภัยครับ โดยแบ่งแบบวัดออกเป็น4ด้านคือ ด้านความพึงพอใจต่อพฤติกรรมและวิธีการสอนของครู 5 ข้อ ความพึงพอใจต่อการร่วมกิจกรรม 5 ข้อ ความพึงพอใจต่อการพัฒนา ตนเอง 5 ข้อ และความพึงพอใจต่อการนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน 5 ข้อ รวม 20 ข้อ โดยมีเกณฑ์การให้คะแนนตามระดับความพึงพอใจดังนี้ มากที่สุด 5 คะแนน มาก 4 คะแนน ปานกลาง 3 คะแนน น้อย 2 คะแนน น้อยที่สุด 1 คะแนน ผู้วิจัยได้นำ เนินการสร้างแบบวัดความพึงพอใจของผู้เรียนต่อการเรียนรู้ตามโปรแกรมทักษะชีวิตสำหรับเยาวชนตามขั้นตอนดังนี้ 1. ศึกษาแบบสอบถาม แบบวัด และแบบประเมินจากเอกสารและงานวิจัยต่างๆ เพื่อใช้ในแนวทางในการสร้างความพึงพอใจ 2. กำหนดประเภทความพึงพอใจโดยการจำแนกเป็น 4 ด้านคือ ความพึงพอใจต่อพฤติกรรมและวิธีการสอนของครู ความพึงพอใจต่อการร่วมกิจกรรมกลุ่ม ความพึงพอใจต่อการพัฒนาการของตนเอง และความพึงพอใจต่อการนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน 3. การสร้างความพึงพอใจโดยมีเนื้อหาครอบคลุมนิยามของความพึงพอใจ 4 ด้าน ด้านละ 5 ข้อ รวม 20 ข้อ นำแบบวัดความพึงพอใจ 20 ข้อเสนอกรรมการที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์พิจารณาตรวจสอบและปรับปรุงแก้ไขตามคำแนะนำ นำแบบที่ 5 นะครับนำแบบที่วัดได้ปรับปรุงแก้ไขแล้วเสนอผู้เชี่ยวชาญเพื่อตรวจสอบความซื่อตรงโครงสร้างของแบบวัดพฤติกรรมพึงพอใจทั้ง 4 ด้านโดยพิจารณาความสอดคล้องระหว่าง รายการคำถามแต่ละข้อกับนิยาม โดยใช้เกณฑ์ประเมินดังนี้ ให้ 1 คะแนนบวก 1 ไม่แน่ใจว่าข้อนั้นวัดได้ตรงนิยาม ให้0คะแนนเมื่อไม่แน่ใจว่าข้อนั้นวัดได้ตรงตามนิยาม ให้-1เมื่อไม่แน่ใจว่าข้อนั้นไม่ตรงตามนิยาม 6 นะครับ คัดเลือกข้อที่มี IOC ตั้งแต่ 0.5 ขึ้นไปนำไปใช้วัดความพึงพอใจ ส่วนข้อที่มี OIC ต่ำกว่า 0.5 นำไปปรับปรุงตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญและให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบอีกครั้งครับ 7 ครับนำแบบที่วัดปรับปรุงแก้ไขไปทดสอบกับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ที่ไม่ใช่กลุ่มตัวอย่างและเคยเรียนโปรแกรมนี้แล้วจำนวน 35 คน และนำมาวิเคราะห์หาความเที่ยงโดยใช้สูตรหาสัมประสิทธิ์ อัลฟาได้ค่าความเที่ยง 0.82 ครับ ขั้นตอนการสร้างแบบวัดความพึงพอใจแสดงภาพเป็นดังนี้นะครับ ตัวอย่างของเครื่องมือนะครับ ตัวอย่างของเครื่องมือเก็บรวบรวมข้อมูลแต่ละประเภทดังตารางนี้เลยนะครับ ตาราง โดยตารางดังตารางที่ 3.1 3.3 ครับ ตารางที่ 3.1 ครับ ตัวอย่างการวัดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ด้านความพึงพอใจต่อความรับผิดชอบต่อตนเองครับ ตารางที่ 3.2 ครับ ตัวอย่างการวัดคุณภาพลักษณะอันพึงประสงค์ด้านความฉลาดทางอารมณ์ครับ ตารางที่ 3.3 ครับ ตัวอย่างการวัดความพึงพอใจด้านต่อ ความพึงพอใจต่อการเรียนครับ ครับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ